สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GMM 24/7 ล้วงลึกตึกแกรมมี่ 24 ชั่วโมงครับ
รายการแรกและรายการเดียวค่ะ ที่เราจะไปบุกทุกซอกทุกมุมของตึกแกรมมี่ค่ะ มันจะเป็นล็อบบี้ลานจอดรถหรือห้องทำงานป๋าค่ะ เราจะเห็นเป้าหมายแล้วเราจะไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ค่ะป๋า
สิ่งที่เรียกว่าความลับสำหรับคนในตึกแกรมมี่จะไม่มีอีกต่อไปครับ เนื่องจากว่าเราเอากล้องไปซ่อนไว้ทุกชั้นของตึกแกรมมี่ 500 ตัว ดังนั้นไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เรารู้ไปหมดครับ เช่นเรารู้ด้วยครับว่าใครเข้าตึกแกรมมี่คนแรกในวันนี้ครับ
ค่ะ 7:15 นนะคะ พี่อักจาก Exact ค่ะ เข้าตึกเป็นคนแรกค่ะ
ไปดู
เอ้าสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนคะ
ไปงานที่บุรีรัมย์ครับวันนี้เขานัดขึ้นรถตู้ที่นี่7 โมงครับผม
แล้วตอนนี้คะ
ตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่าแล้วครับ
ต้องไปทำอะไรอะทำอะไร
เดี๋ยวขึ้นรถตู้ก่อน ไปงานเปิดสนามของโตโยต้าที่บุรีรัมย์ครับผม
ไปร้องเพลง
ไปร่วมงาน
แต่ถ้าเขาขอให้ร้องเพลง
ร้องได้ครับ
โอเค
โอเคนะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะดีค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างนะครับว่าแม้แต่จะก้าวขึ้นรถตู้ยังไม่คลาดสายตาของทีมงานแมลงสาบของเรานะฮะ ที่ชอนชัยไปทุกที่ครับ แล้วใครออกจากตึกเป็นคนสุดท้ายฮะ
ค่ะ 22:30 นค่ะ พี่เชาเชาออกตึกเป็นคนสุดท้ายค่ะ เพราะต้องจัดรายการค่ะ
สวัสดีครับ ผมดีเจชาวๆครับ บอกได้เลยว่าค่ำคืนแบบนี้เนี่ยต้องแวมไพร์อย่างผมเท่านั้นที่จะอยู่คนสุดท้าย บอกตรงนี้เลยว่า คนสุดท้ายจริง ๆ เพราะว่าตอนที่มาเขาก็รอคนสุดท้ายเหมือนกัน <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับผม 24/7 นะครับผม รายการดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะฮะ ใครที่อยากสารแหนรู้เรื่องชาวบ้านต้องรายการนี้เท่านั้น เอาล่ะ วันนี้อยู่เป็นคนสุดท้าย แต่มีคนท้ายกับผม พี่สวัสดีหน่อย นี่เป็นไง ยามหล่อนี่ คนเนี้ยอยู่คนสุดท้ายจริง ๆ เพราะว่างานเขา <laughs> ไปละ เดี๋ยวกูกลับก่อนครับผม
ธรรมดาฮะ เนื่องจากว่าเวลามาก็จะมาเป็นคนสุดท้าย ดังนั้นเมื่อจะกลับก็ต้องกลับเป็นคนสุดท้ายครับ
ค่ะ แต่เราขอพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะป๋า เพราะตอนนี้เรามีข่าวช่วยเหลือสังคมจากองค์กรของเรามาค่ะ
ไปดูสิครับ
10 นาฬิกาพี่เล็กบุษบาเป็นตัวแทนจากบริษัท GMM Grammy รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณสาขาองค์กร CSR ที่มีความเป็นเลิศซึ่งมีทั้งหมด 12 องค์กรจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ซึ่ง GMM Grammy เนี่ยทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมมาตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบันค่ะป๋า
โอ้โห ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้งตึกของแกรมมี่เลยนะครับ เพราะว่าก็เป็นเพราะว่าพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ใช่แล้วค่ะ
จึงมาถึงวันนี้ที่ได้รับรางวัลกันไปนะฮะ พี่เล็กนี่ไปงานไหนก็ยังแต่งชุดสวยเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วค่ะป๋า
มีข่าวคนทำดีคนอื่นด้วยนะครับ ได้ยินมา
ใช่ค่ะวันนี้นะคะพี่โดมของเราค่ะไปเปิดหมวกทำบุญค่ะ
คุณโดมเดอะสตาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ 15 นาฬิกาพี่โดมจารุวัฒน์ชวนเพื่อนศิลปินไปเล่นดนตรีเปิดหมวกเรียรายเงินจากผู้ใจบุญบริเวณสยามสแควร์วันค่ะเนื่องในโอกาสวันเกิดย้อนหลัง 23 ปีนะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดสมทบทุนกับอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะจังหวัดบ้านเกิดของพี่เขาและอีกส่วนหนึ่งนะคะมอบให้ครูเชาคุณครูข้างถนนที่ต่อสู้ด้วยตนเองจนสามารถเปิดศูนย์สร้างโอกาสให้เด็กใต้สะพานพระราม 8 ค่ะ
โอ้โห มีเพื่อนๆมาช่วยงานกันเยอะแยะเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ
ใช่ค่ะก็เห็นว่ามีพี่แก้มพี่หนูนาค่ะ
ใจบุญนะฮะ
เพื่อนมาเยอะมากตกใจชื่นใจยังไง
เป็นการฉลองวันเกิดที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ การทำบุญเนี่ยนะครับ ก็ขอ Happy Birthday ให้กับคุณโดม แล้วก็ อนุโมทนาด้วยนะฮะสำหรับการทำบุญครั้งนี้ วันนี้เขามีแถลงข่าวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดเราไปเจาะข่าวอะไรเด็ดๆกันมาบ้างหรือเปล่าครับ
เจาะแน่นอนค่ะ เราเนี่ยไปเจาะข่าวแบบ ตามติดแบบไม่ให้คลาดสายตาเลยค่ะ
อย่าพลาดเช่นเดียวกันนะครับ พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับข่าวนี้ครับ เข้าสู่รายการ GMM 24/7 ล้วงลึกตึกแกรมมี่ 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะแล้วกลับมาเจาะกันที่ข่าวพี่เบิร์ตต่อนะคะแบบล้วงลึกแบบ exclusive สุดๆเลยค่ะป๋า
ไหนดูซิมันจะ Exclusive ขนาดไหน เขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วว่าเขามีแถลงข่าวคอนเสิร์ต
เรา
ขนนกกับดอกไม้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นการฉลอง 20 ปี แล้วเขาก็จะจัดการที่ Impact Arena เดือนปีหน้านะฮะ ก็จะมีวันที่ 28 กุมภาพันธ์วันเสาร์ แล้วก็วันที่ 1 มีนาคมวันอาทิตย์ ก็แค่นั้นเองจะมีอะไรเขาออกอากาศกันไปหมดทุกช่อง
ค่ะ ไม่ค่ะ เรามี exclusive มากกว่านี้ค่ะป๋า
ไหนไหนยังไง
เราเนี่ยไปถ่ายพี่เบิร์ตก่อนที่จะแถลงข่าวค่ะ
ฮั่นแน่ ไปดูหน่อยสิครับ
วันนี้ค่ะจะมีเปิดสัมภาษณ์พี่เบิร์ดนะคะกับ 5 สาวขนนกกับดอกไม้ค่ะ แต่ว่านัดสื่อไว้ 10 โมง ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง พี่เบิร์ดต้องมาก่อน เราต้องมาหาพี่เบิร์ดก่อนค่ะ
โอไฮโอโกไซมัสเจอกันครับไปเจอกันนะครับ
ใช่หนูอยากโลกบ้างจัง
ไม่เห็นไงคือเรานั่งตามโปสเตอร์เดิม
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือแบบชุดค่ะพี่
ชุดที่จะใช้ในคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครั้งนี้เลย ให้ดูเป็นไกด์ก่อน
ซึ่งเดี๋ยวนักข่าวจะได้เห็นกัน
ได้เห็นแน่นอน
แต่รายการเรา
เห็นก่อนอยู่แล้วพี่แต่ละคนจะเห็นเลยว่าเป็นสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วพี่ใหม่พี่ก้อย ก็มาสไตล์นี้อยู่แล้ว เพราะเขา
คือคงคอน
ยัง keep ความเป็น original ไว้อยู่
ใกล้จะ 10 โมงแล้วนะคะ ทีมงานก็เตรียมขนมไว้ให้พี่ๆนักข่าวรองท้องค่ะ ส่วนน้ำดื่มไม่ใช่ของใครที่ไหน ต้องน้ำแร่ใหม่เจริญปุระ ในขณะที่ 5 สาวนะคะ ก็ขอเติมพลังเช่นกันค่ะ
อุ๊เช้านี้เสิร์ฟด้วย สาลี่แอปเปิ้ลฝรั่งอันนี้มีการขอ request มาไหมคะหรือว่า
ทำให้ค่ะ
ทำให้เพราะเช้าๆทานดีท็อก
ดีท็อก
ข้าว อะไรมีไหมคะ
มีค่ะวิธีเขาก็ทานขนมปังบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
บ่อย สวัสดีลูก สวินแคม
และหลังจากแยกย้ายกันแต่งหน้า พี่เบิร์ดในฐานะผู้ชายคนเดียวก็ถึงกับระบายความในใจว่า
สิ่งที่ เป็นลูกผู้ชายคนเดียว ในนี้
เริ่มรู้สึกว่า
รอผู้หญิงแต่งตัวเนี่ยนะครับ เล่นรอบแรก ผู้หญิงแต่งตัวเสร็จรอบสุดท้ายครับ
ก่อนจะออกไปพบปะกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ พี่เบิร์ดมีความพร้อมมากเลยค่ะ
ถามว่าที่ได้พี่ต่อเราเพราะว่าจริงๆแล้วนักข่าวกับพี่คือแบบว่าน้องๆกันไม่ไป
สื่อมวลชนอย่าถ่ายไปก๊อปกลัวมากเลยพอพยายามยับยั้งทางทีมงานว่าอย่าเอาแบบมาก่อนเดี๋ยวสื่อก๊อปใส่มางานวันนั้นนะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปรับปรุงแล้วก็ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เติมเข้าไปให้มันเต็มอันไหนมันป้องเติมให้มันเต็มอันไหนมันเต็มเต็มก็ให้มันเกินไปซะ
ดังนั้นยิ่งเลื่อนไปเรายิ่งพร้อมยิ่งกว่า
พอแล้วครับ
อย่างแน่นอน
ไม่ต้องเลื่อนแล้ว
ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้กับพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพนะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่ www.gmmlive.com หรือว่าจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
โอ้โห พี่ๆสื่อมากันแน่นเลยนะคะ จะบอกว่าวันนี้มีงานชนกันหลายงานเลยค่ะ แต่ทุกคนเลือกที่จะมาหาพี่เบิร์ดและห้าสาว เรียกว่าได้รับการต้อนรับและกำลังใจอย่างอบอุ่น อบอุ่นมากจนพี่แอมร้อนเลยล่ะค่ะ
แค่นี้แล้วเขาโชว์รูป
มีอีกค่ะป๋า มีอีกค่ะ
ชุดเชิ้ตอะไรไม่เห็นจะดูทันเลย
ป๋าอย่าเพิ่งบ่นนี่เอามาให้อะไรเนี่ย
โหของจริงเลย
ของจริงค่ะ
โอ้โหบ้าไปแล้วครับเห็นกันครบเลยทีเดียวเอาเป็นว่าใครที่คิดจะก๊อปชุดนี้ติดต่อได้ที่ผมนะฮะของอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับสบายใจแล้ว
ค่ะ
ในตึกแกรมมี่ตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจนเราไม่สามารถตัดเป็นสกู๊ปมาเล่าให้คุณได้ฟังได้หมดจึงขอรวบรวมไว้ท้ายรายการนี้ในรูปแบบของข่าวที่สั้นที่สุดในโลกครับ
ใช่ค่ะ ติดตามข่าวสารและคอมเมนต์ข่าวของเราได้ที่ www.facebook.com/gmm247 นะคะ และพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยชวนทีมของเราเข้าห้องน้ำค่ะ
ต้องดูกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่หัดดูซะบ้างการแต่งตัวที่ดีเป็นกุลสตรี
นี่ก็กุลสตรีป๋า
นะฮะ ยืนยังไม่ค่อยตรงเลยจะมากุลสตรีอะไรนี่ดูมันต้องมีความสง่าระหง
ต้องมีแบบพริ้วๆใช่ไหมคะป๋า